น้ำดื่มสดชื่น น้ำดื่ม ซี เอ็ม อาร์ ยู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk Business นะคะ รายการที่จะมาคุยเกี่ยวกับธุรกิจที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะมาเป็นบ้างนะคะ กับดิฉันจุฑามาศบุญปั่นค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรายการที่เรา จะมาแนะนำธุรกิจเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่หลายๆคนอาจจะสนใจนะก็คือธุรกิจเกี่ยวกับน้ำหรือว่าวุ้นกบไต้หวันนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็พร้อมไปรับชม วี ที อาร์ พร้อมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้รับโชว์ วี ที อาร์ กันแล้วเนี่ยก็ ร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะคะ เป็นธุรกิจที่เรียกว่าได้ว่าประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียว งั้นเรามาเชิญแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่านะคะ พี่บอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้พี่บอมช่วยแนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่บอมเป็นใครมาจากไหนคะ
ได้ครับผมอ่าสวัสดีครับผมชื่อณัฐพลแก้วสารนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าพี่บอมฮะปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผม
อืม
ก็เป็นเจ้าของร้าน What The Frog วุ้นกบไต้หวันนะครับเปิดบริการมาปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วครับ
โอ้เข้าปีที่สี่แล้ว
ครับผม
ทีนี้เนี่ยอยากอยากรู้ว่าพี่เนี่ยเรียนจบจากไหนมาหรือว่ามีจุดเริ่มต้นอะไรถึงทำให้พี่เลือกที่จะมาทำธุรกิจตรงนี้คะ
ครับก็เรียนจบจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจนะฮะ
เรียนจบเกี่ยวกับธุรกิจมาเนาะอืม
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้ว ทำไมถึงแบบจุดกำเนิดถึงทำให้พี่เลือกที่จะมาทำเป็นร้านน้ำดื่มแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆถ้าถามจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆเป็นเป็นเริ่มจากการไปเที่ยวครับเที่ยวที่ไต้หวันเนี่ย ครับก็เรารู้จักวุ้นกบจากจากจากสื่อแหละจากว่าอ่าสิ่งที่ห้ามพลาดเงี้ยเวลาไปไต้หวันเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือเป็นจุดเด่นของไต้หวันเขาเลยวุ้นกบ
อ่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แบบคนไทยไปเที่ยวแล้วควรไปลองเนี่ย
อ๋อ แล้ว
แต่ก็ไม่ได้รู้จักว่ามันมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วพี่ก็เกิดความสนใจในตรงนั้นขึ้นมา
ใช่ อ่าใช่เพราะ คือได้ไปลองกินแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันมันแปลกอะมันสดชื่นแล้วมัน
อ๋อ
มันเพราะปกติผมเป็นคนเป็นคนแบบไม่ชอบกินหวานเยอะด้วย
อ๋อ
เป็นคนแบบไม่ชอบกินน้ำหวานเนี่ยครับก็
พวกชาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีความหวานมากเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับผมก็จะเป็นเน้น healthy หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเน้นแบบสุขภาพนิดนึง
ครับ ใช่ใช่
แล้วคือพี่เนี่ยได้ไปลองชิมตัววุ้นกบมา
ครับ
รู้ว่ามันแปลกใหม่ก็เลยเอามาเลือกที่จะมาประยุกต์ใช้หรือว่าเอามาทำที่ ประเทศไทยตรงนี้เนี่ยพี่คิดยังไงถึงได้เอามาทำ
จริงๆมันก็เห็นเป็นเป็นโอกาสอะครับ พอดีโชคดีว่าพี่สาวเนี่ยอยู่ไต้หวันพอดีเขาก็
อืม
search ข้อมูลแล้วมีพี่สาวเป็น partner ด้วย
อ๋อก็เป็น partner ของทางร้านด้วยเหรอคะ
ใช่ครับก็คอยส่งวัตถุดิบให้อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็เรียกได้ว่าง่ายเลยเพราะพี่สาวอยู่ที่นู่น
ใช่ใช่เพราะว่าก็สามารถดิวดิวได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้เนี่ยพี่มีแรงบันดาลใจไหมคะถึงเลือกที่จะมาทำ
จริงๆทำธุรกิจอันนี้ไม่ไม่ได้เริ่มจากแรงบันดาลใจครับ
อ๋อ
เริ่มเริ่มจากโอกาสมากกว่า
เป็นโอกาสที่เราได้ไปได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสเนาะแล้วก็เกิดเป็นความแบบเอ้ยอยากลองทำขึ้นมา
อ่าใช่ ใช่ครับผม อยากใช่อยากลองอยากเพราะว่าอ่าในเชียงใหม่ยังไม่มีอย่างเงี้ย เราก็ลองลองมาทำในเชียงใหม่ดูตอนแรก
ใช่ค่ะ
ตอนแรกก็คือสั่งมาก่อนยี่สิบโลอะไรเงี้ยครับ
โอ้ก็
อ่าก็
แรกๆก็น้อยๆก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ยี่สิบโลถือว่าเยอะจริง
<laughs> คือเยอะอยู่
คือเยอะเพราะว่าสั่งเพราะว่าราคาวุ้นมันค่อนข้างสูงเนี่ยครับเป็นเป็นเมล็ดเงี้ยมันมันค่อนข้างสูง
อ๋อ
ก็เลยอ่าสั่งมาก่อนสั่งมาทีเดียวเลยยี่สิบโลอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในเชียงใหม่ด้วยพี่ก็เลยเลือกที่จะมาทำสวนตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะแล้วก็
ครับ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราอาจจะพักกันสักนิดนึงเนาะแล้วก็ไปรับชมโฆษณาของเรากันเดี๋ยวเราจะมาต่อในช่วงหน้าในขณะที่เรารู้คร่าวๆแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ดูความหนาของซิลิโคนด้านข้างของแบรนด์ ยู เอ จี ตัวดูความหนาของซิลิโคนด้านข้างของแบรนด์ ยู เอ จี เราดูในแบบได้นะคะ ดูความหนาของซิลิโคนด้านข้างของแบรนด์ ยู เอ จี ตัวนี้บอกได้เลยสามไปคือคุณ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้พูดคุยกันมาประมาณหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยเราอยากจะทราบว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาที่พี่เปิดเนี่ยค่ะในในตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้เจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะที่แบบอยากจะมาพูดคุยกัน
ครับอุปสรรคอะที่จริงเริ่มถ้าอุปสรรคเนี่ยก็ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ อืม นี่ตั้งแต่แรกๆเลย
ไอไอ ใช่ใช่ธุรกิจนี้พี่เริ่มตั้งแต่ตอนปีสี่เลยปีตอนเรียนเลยฮะ
อ๋อยังเรียนไม่จบเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเริ่มจากทำโปรเจกต์ด้วย
โปรเจกต์ส่งอาจารย์เนี่ยเหรอคะ
โปรเจกต์ส่งอาจารย์ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เริ่มเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่มีชื่อร้านก็ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอ่าเครื่องดื่ม water เอเครื่องดื่มวุ้นกบไต้หวันนี่เฉยๆเป็นเทรนสุขภาพเนี่ยครับ
อ๋อ เป็น feel feel นั้นไปอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่
แล้วระยะเวลาเนี่ยก็คือแรกๆมีปัญหาตรงจุดไหนบ้างคะ
มีปัญหาก็คือตอนตอนตอนแรกก็คือนำนำวุ้นมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นของใหม่อะฮะ
มันเป็นของใหม่ที่คน
เป็นใช่เป็นสิ่งใหม่
ไม่ได้รู้จักมาก
ใช่เราก็ต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้ว่าทำยังไงให้คนรู้จัก
อืม
ก็ทำโฆษณาอย่างเงี้ยครับทำทำอ่า ad ตอนนั้นตอนตอนนั้นมันยังไม่มี TikTok ด้วยก็จะเป็น Facebook อย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ใช้ Facebook เป็นหลักเนาะ
ใช่ Facebook เป็นหลักใช่ครับเป็น ad ทาง Facebook อย่างงี้
ก็มีการสร้างโฆษณาขึ้นมาทีนี้เนี่ยพี่ทำคนเดียวไหมคะ
ใช่ใช่ อ่าที่จริงก็เป็น partner กับพี่อะครับพี่สาวเงี้ย
พี่สาวช่วยทำเหรอคะ
ก็อ่าก็แบบว่าให้ให้อ่าคำแนะนำอย่างเงี้ยเฉย กับเกี่ยวกับเกี่ยวกับไอ
อืม
อ่า เกี่ยวกับวุ้นกบเนี่ยครับเอ่อใช่ใช่
แล้วทีนี้พี่อยากจะบอกวิธีแก้ปัญหาไหมคะที่พี่เจอมา
หมายถึงแก้แก้ปัญหา
แก้ปัญหาในส่วนที่ประสบพบเจออย่างเงี้ยค่ะอย่างคนไม่รู้จักพี่ก็ไปยิงแอดอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ก็เริ่มจากการทำโฆษณาอย่างนี้แล้วก็ พอหลังๆมาก็เป็นการออกบูธอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบูธตลอดอย่างเงี้ยทั้งปีก็จะมีบูธตลอดช่วงอ่าอย่างช่วงปลายปีก็จะมีวันนิมมานมีตรงงานฟินอย่างเงี้ยฟินมาร์เก็ตอะไรเงี้ยก็จะไปเรื่อยตลอด
อ๋อ แล้วคนก็เริ่มรู้จักมากขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยพอคนเริ่มรู้จักมากขึ้นร้านของพี่ก็ต้องมีจุดเด่นใช่ไหมคะอยากจะถามว่าร้านของพี่เนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่อยากจะมาบอก
อ่า
กับผู้ชมบ้างคะ
ครับถ้าถ้าเป็นจุดเด่นเลยก็เครื่องดื่มร้านเราก็จะเป็น สำหรับอ่าสาย healthy อะครับ
อ๋อใส่ healthy
ใช่เป็นวุ้นนี่เป็นวุ้นเกี่ยวกับสุขภาพอยู่ละอ่า
งั้นพี่ช่วยแนะนำฝากร้านตัวเองให้หน่อยค่ะ
ได้ครับปัจอ่าปัจจุบันก็เปิดเปิดทุกบริการทุกวันนะครับตั้งแต่สิบโมงถึงสามโมงครึ่งถ้าจะมีอีกที่หนึ่งก็เป็นตรงตรงหน้ามอครับกัดมารินอันนั้นเปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
ค่ะงั้นก็สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ฝากผู้ชมติดตามรายการ Let's Talk to Business ของเราด้วยนะคะ งั้นต่อไปฝากติดตาม อี พี ก่อนๆหน้าด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ ฝาก <laughs> ฝากติดตามรับชมกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ